อุ้ยน่าจะลากได้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมเจ้า Benz ซี สี่สาม ตัว facelift นะครับนี่ คลิปนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะเพื่อนเดี๋ยวพาไปลองแน่นอนคันนี้ก็ stage สองนะครับสี่ร้อยยี่สิบม้านะครับนี่วันนี้ก็เตรียมไปบันเทิงแน่นอนนั้นเพื่อนพวกเรื่องรายละเอียดของแต่งต่างค่อยไปไล่กันนะครับว่าเจ้า ซี สี่สาม ตัว facelift คันนี้มีแต่งและทำอะไรไปบ้างนั้นเพื่อนนี่ของแต่งแต่ละอย่างราคาประมาณเท่าไหร่นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมากเพื่อนเป็นสีดำด้านตัดด้วย wrap สีแดงนั้นเพื่อนนี่สวยมากคันนี้ดูดุมากเพื่อนอ่ะก็เดี๋ยวค่อยไปไล่กันเนาะว่าของแต่งเจ้า ซี สี่สาม คันนี้มีทำอะไรบ้างนั้นเพื่อนเดี๋ยวเตรียมไปรับชมกันเลยนะครับผมไปเอามาครับทุกคนลุยเจ้า ซี สี่สาม เลยไปหาเจ้าของรถน้องเน็ตสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ขออนุญาตมาถ่ายเจ้า ซี สี่สาม หน่อยนะเน็ต
ได้ครับผม
ครับผมเดี๋ยวให้เน็ตแนะนำทีคันนี้เป็น ซี สี่สาม ปีไหนครับผม
คันนี้เป็น ซี สี่สาม สองพันยี่สิบ Facelift ครับผม
ออกตัว facelift ล่าสุดถูกว่าเน็ต
ใช่ครับตัวล่าสุดเลยครับ
ครับผมต้องบอกเลยว่าคันนี้เราก็ stage สองแล้วเนาะครับผมประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ครับ stage สอง เอ่อ สี่ร้อยยี่สิบ มาลงพื้นแล้วครับ
สี่ร้อยยี่สิบครับผมก็เอาตั้งแต่ด้านหน้าก่อนแล้วกันเน็ตว่าคันนี้ ซี สี่สาม มีแต่งอะไรบ้างรถเรา
โอเค ด้านหน้าตรงนี้เป็นกระจังหน้า จี ที ครับผม
ครับผม
สีดำ แล้วก็ตรงนี้ wrap สีแดง
ครับผมอ๋อกระจังหน้าเป็นตัว จี ที สีดำนั้นเพื่อนก็นานๆกว่าจะเจอนะคนใส่กระจังหน้า จี ที สีดำกระจังหน้าอยู่ประมาณเท่าไหร่เน็ต
ประมาณหมื่นต้นๆครับ
อ่ะหมื่นต้นๆก็คือไม่ต้องดัดแปลงถอดใส่เลยใช่ปะ
ใช่ ถอดใส่ได้เลยครับผมตรงรุ่น
โอเคครับผมแล้วก็ตัวโลโก้เบนซ์คือเราทำสีใช่ไหมเน็ต
ตัวโลโก้เบนซ์อย่างเช่นอันเนี้ยปกติมันจะเป็นสีเงิน ผมไป dip ให้เป็นสีดำ
ครับผมอ๋อโลโก้เบนซ์ก็คือไป dip เป็นสีดำครับผม
ก็โลโก้รอบคันจะ dip หมดเลย ที่เป็นสีเงินไม่มีเลยดำหมดเลย
อ๋อครับผมก็คือ dip ก็คือเหมือน wrap ถูกปะก็คือเบื่อก็ลอกออกเนาะ
เป็นคล้ายๆเหมือนเหมือน wrap บางๆ เป็นพ่นสีแล้วก็ลอกออกได้
ครับผม อ๋อโอเคครับผมอ่ะตัวกระจังหน้าน้องเน็ตเราก็ไปทำการ
ครับผม
wrap ตัวสีแดงๆนั้นเพื่อนเพิ่มมิติรถขึ้นมานะครับอ่ะประมาณนี้ลิ้นหน้าก็มีเปลี่ยนถูกป่ะเน็ต
ใช่ครับ ต่อไปเป็นลิ้นหน้า อ่าหน้า เอ เอ็ม จี
ครับผมลิ้นหน้าเอ็ม
คาร์บอน
จี คาร์บอนนะครับ
แล้วก็ wrap ขอบสีแดง
แล้วก็มีทำ wrap ขอบสีแดงนั้นเพื่อนลิ้นหน้า เอ็ม จี อยู่ประมาณเท่าไหร่เน็ต
เหมือนกันครับ ประมาณหมื่นต้นๆเหมือนกัน
อ๋อประมาณหมื่นต้นก็ถือว่า
ต้นถึงหมื่นกลาง
ไม่แพงนั้นเพื่อนครับผมชุดหน้าประมาณนี้อันนี้เดิมรถเลยสีอะไรอะเน็ตคันนี้
เอ่อเดิมเลยรถเป็นสีขาวครับ
อ๋อรถสีขาวเลยตอนออกป้ายแดงราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่เน็ตตัว
ใช่บริเซ็ต
ซี สี่สาม
เอ่อตอนป้ายแดงเลยจะอยู่ประมาณสี่ ประมาณสี่ครับสามสามจุดเก้าถึงสี่ใกล้เคียงนี้
ประมาณสี่ใช่ไหม อ๋อครับผมแล้วอย่างสีขาวเนี้ยเราต้องบวกเงินเพิ่มไหม
เอ่อแล้วแต่ option แล้วแต่โชว์รูมนะครับ
อ๋อโอเคครับผม
ก็ไม่ต้องห่วงถ้าเขามีรถก็ใส่ได้เลยสีขาว
ครับผมไอตัวสิบเก้ากับยี่สิบเนี้ยมันมีอะไรแตกต่างไหมเน็ต
เอ่อหลักๆก็มีเครื่องนะครับ เครื่องจะเป็นคนละตัวกัน แล้วก็
ครับผม
อะไรกว่าพวงมาลัย
พวงมาลัย
พวงมาลัยจะได้พวงมาลัยใหม่สำหรับ ยี่สิบ แล้วก็เรือนไมล์ที่ชัดเจนเลยเรือนไมล์จะเป็นดิจิตอลทั้งระบบครับผม
ครับผม อ๋อสิบเก้าคือเป็นอนาล็อกเนาะ
สิบเก้า จะเป็นอนาล็อกใช่
โอเคครับผมอ่ะอันนี้เดิมรถก็สีขาวน้องเน็ตเราก็จับทำการ wrap สีเป็นสีดำด้านถูกป่ะเน็ต
ใช่ครับ เป็น satin black ครับ
ครับผมเป็น satin black อ่ะผมไม่ดูสีนะเพื่อนสีสวยมากอันนี้ทำสีไหนเอ่ยเน็ต
เอ่อ wrap ที่ร้านจิโก้คา wrap ครับผม
จิโกคา wrap
ใช่
ครับผมรอบคันประมาณเท่าไหร่เน็ต
เอ่อรอบคันผมทำอยู่สี่หมื่นรวมทำลายทุกอย่างเลย
อ๋อสี่หมื่นคือรวมเส้นแดงๆด้วยถูกปะ
รวมทำออกแบบลายสีแดง แล้วก็ wrap พื้นรถสีดำทุกอย่างเลยสี่หมื่นจบ
อ๋อโอเคครับผมอ่ะนี่นะเพื่อนสวยงามมากที่จิโก้ wrap นะครับต่อไปอ่ะผมไปดูด้านข้างด้านข้างก็มีตัวคิ้วคาร์บอนด้วยถูกปะ
ใช่ครับผมชิ้นนี้เป็นคิ้วคาร์บอน
อ่ะนี่นะเพื่อน มีใส่คิ้วคาร์บอนเพิ่มนะครับ
แล้วก็เพิ่มตรงนี้สีแดงเพิ่มมิติหน่อยชอบสีแดง
อ๋อมีใส่แบบเป็นเส้นมิติด้วยนะเพื่อนสวยมาก ไอพวกใบพัดตรงนี้คือเรา diff เนาะ
ใช่ครับผม dip เหมือนกันเดิมเป็นสีเงิน ผมก็ dip เป็นสีดำแล้วก็
ครับผม โอเคครับผม
อยากได้แดงนี้ก็ dip แดงด้วย
อ๋อเออสวยมากเพื่อนเป็นดำตัดแดงเนาะอ่ะต่อไปไล่ล้อด้วยเน็ตเราเลือกใช้เป็นล้อแบรนด์อะไรครับ
เอ่อ Vorsteiner สิบเก้าครับผมสิบเก้านิ้ว
Vorsteiner สิบเก้าครับผม ยางเราก็เลือกใช้เป็น
เป็น Kumho ครับ พี เอสเจ็ด
Kumho เนาะครับผม feel เป็นไงเอ่ย Kumho
ก็โอเคนะครับ หลายคนบอกว่าเกินราคา ก็ถือว่าเกินจริงนะ
ครับผม ครับผม
ก็ต้องลองดูครับผม
อยู่ประมาณเท่าไหร่สี่เส้น
ยางสี่เส้นถ้าจำไม่ผิด น่าจะสองหมื่นปลายๆนะถึงสามหมื่นผมไม่แน่ใจ
สองหมื่นไปไป ก็ก็ก็ถือว่าไม่แรงมากเนาะ
ไม่แรงมากครับผมสวยเลย
ไม่แรงมากครับผมแล้วตัว Vorsteiner อยู่ประมาณเท่าไหร่อะสิบเก้า
Vorsteiner อยู่ประมาณแสนต้นๆครับ
แสนต้นๆนั้นเพื่อนครับผมก็คือเขามาพร้อมฝาเลยถูกปะ
ใช่ครับผมมาทั้งเซ็ตเลย
ออกมาทั้งเซตเลยสวยงามมากเพื่อน Vorsteiner เนาะแล้วก็ซีรีส์ยางอ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้นะก็น่าจะเป็นสอง สอง ห้า สี่สิบ สิบเก้านะครับแต่ต้องบอกเลยว่าด้านหลังน่าจะใหญ่กว่าถูกปะ
ใช่ครับ ใหญ่กว่านิดนึงครับผม
ใหญ่กว่านิดนึงอ่ะครับผมเบรกก็ตรงรุ่นเขาเนาะ เอ เอ็ม จี
เออจริงๆ สี่สาม ไม่เบรกตรงรุ่นต้องไปใส่ของ เอ เอ็ม จี ต่างหาก
อ๋อนี่คือ
มันไม่มีเบรกสำหรับ สี่สาม เหมือน บี เอ็ม เอฟ สามสิบ อะไรเงี้ยจะใส่ M ได้
ครับผมอ๋อ
แต่ว่าสำหรับสี่สาม ต้องสั่งต่างหาก
อ๋อต้องสั่งต่างหากก็คือเป็นเบรกเอ
ใช่ครับ
เอ็ม จี ถูกปะ
เบรก เอ เอ็ม จี ใช่
ครับผมแล้วมันแตกต่างกับเบรกเดิมไหมติดรถ
ก็รู้สึกเลยว่าเบรก เบรกหน่วงขึ้นอยู่ขึ้นมากกว่า
ครับผม ครับผม ระยะสั้นลงเนาะถูกไหม
ระยะสั้นลงพอสมควรเลยครับ
ครับผม หน้าท้ายอยู่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย เอ เอ็ม จี
หน้าท้ายอยู่ประมาณแสนปลายๆถึงสองแสนนะ
อ๋อครับผมเราต้องดัดแปลงไหมหรือว่าขันน็อตใส่เลย
ก็ ใส่ได้เลยครับต้องดัดแปลง
อ๋อขันน็อตใส่ได้เลยก็คือตรงรุ่นถูกไหม
ก็ถือว่าตรงรุ่นครับใช่
ครับผมโอเคครับผมนี่นะเพื่อนสวยงามมาก เบรก เอ เอ็ม จี ก็ใส่ล้อขอบสิบเก้าก็ไม่มีปัญหาเรื่องติดใต้ท้องแม็กหรือว่าติดก้านเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ต่อไปช่วงล่างเดี๋ยวเน็ตคันนี้ของอะไรเอ่ย
เค ดับเบิลยู วี สาม ครับผม
เค ดับเบิลยู วี สาม อันนี้ถือว่ากดสุดไหม
อันนี้ถือว่าสูงสุดของสเปค วี สาม แล้ว
ก็คือสไลด์ขึ้นถูกปะ
ใช่ครับผมเพราะส่วนใหญ่ วี สาม เนี่ยถ้าเห็น จะใส่ไม่ได้เลยสองนิ้วสำหรับ
ครับผม
คันอื่นๆนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมติดปัญหาขึ้นคอนโดมันขูด
อ๋อนี่นั้น
ผมก็เลยเอาขึ้น
ครับผมนี่นั้นเพื่อนต้องบอกเลยว่าเป็น เป็นรถที่ต้องบอกเลยว่าใส่โช้คแต่ว่าเลื่อนโช้คขึ้นนั้นเพื่อนก็คืออันนี้คือเราดึง
ใช่สไลด์ขึ้นได้
เค ดับเบิลยู ขึ้นไปเลยนะก็คืออันเนี้ยสูงสุดของ เค ดับเบิลยู วี สาม นะครับนี่ประมาณนี้เนาะอ่ะอันนี้ถือว่าการขับขี่เป็นไง เค ดับเบิลยู
เทียบกับโช้คเดิมถือว่า
ครับผม
ต่างเลยเหมือนได้รถใหม่เลยคนละคันเลย
อ๋อเหมือนได้รถใหม่เลย feel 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 เขาเป็นยังไง
ต้องลองครับ feel มันจะนุ่ม จะเรียกว่าไงดีอะต้องเรียกว่า firm ดีกว่าใช้คำว่า firm เข้าโค้ง
ครับผม กระชับมากขึ้นถูกไหม
หรือว่ากระชับมากขึ้นถนนที่ ภูเขาขาหน่อยที่เราต้องลูดอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่แบบมันจะไม่โยกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะไป smooth มากกว่า
ครับผมอ๋อโอเคครับผมอยู่ประมาณเท่าไหร่ วี สาม
วี สาม ผมสั่งมาแสนสองครับ
แสนสองโอเคครับผมอ่ะต่อไปก็ไล่ของแต่งต่อกระจกนี้คือถ้าตัว
รวมติดตั้งทุกอย่าง
สองพันยี่สิบ คือเราได้เป็นคาร์บอนปะ
สองพันยี่สิบ จะได้กระจกดำครับสำหรับรถสีขาวแต่ว่าผมไปเปลี่ยนครอบคาร์บอนมา
อ๋อ ครับผม
แล้วทีเนี้ยใช้ไป เริ่มเบื่อคาร์บอนแล้วผมเลยไป wrap ได้คาร์บอนแทน
อ๋อเป็นคาร์บอนด้านเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมก็คือเป็นทำสองทำสองรอบนั้นเพื่อนก็คือเปลี่ยนครอบเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนาะหนึ่งชิ้นแล้วก็มา
ใช่ คาร์บอนไฟเบอร์
wrap เป็นคาร์บอนด้านนั้นเพื่อนอ่ะ
เป็นคาร์บอนด้านใช่ครับ
ครับผมต่อไปก็ side skirt ก็มีทำเป็นคาร์บอนถูกไหม
ใช่เป็นลายคาร์บอนครับผม
ครับผมนี่นั้นเพื่อนตัวสเกิร์ตข้าง
งานโบค่าดีไซน์
ครับผมอยู่เท่าไหร่
อืมตัวนี้ถ้ามือหนึ่งจะอยู่ประมาณหมื่นปลายๆถึงสองหมื่นนะ
ครับผมหมื่นปลายๆนั้นเพื่อนอ่ะผมให้ดูตัว ด้านหลังก่อนนะต้องบอกเลยว่าล้อด้านหลังจะใหญ่กว่านิดนึงนะยางจะใช้เป็นสองห้าห้า
ใช่ครับ
สามห้า สิบเก้านะครับอ่ะประมาณนี้เนาะ
ใช่
ต่อไปอ่ะผมให้ดูช่วงท้ายช่วงท้ายเราทำอะไรบ้างเอ่ยเน็ต
ก็เปลี่ยน diffuser แล้วก็เปลี่ยนปลายท่อครับ
อ๋อมี diffuser
ก็เป็นชิ้นนี้เป็นคาร์บอนเหมือนกันแล้วก็ตัดลายสีแดง
ครับผม ครับ
ถ้าเป็นปลายท่อเดิมสำหรับสี่สามท่อมันจะกลม
อ๋อท่อกลม
ใช่
เราก็เปลี่ยนเป็นตัว
เราก็เปลี่ยนเป็นท่อเหลี่ยมเป็นท่อหกสาม
ก็คือเป็นปลายท่อ เอ เอ็ม จี ถูกไหม
ใช่ครับเป็นปลายท่อ เอ็ม จี
ปลายท่อ เอ เอ็ม จี เป็นเหลี่ยมนั้นเพื่อนครับผมอ่ะแล้วท่อเราเดินไงเอ่ยคันนี้
เป็นเหลี่ยมใช่ครับ ท่อก็ downpipe ยาวมาถึงข้างหลังเลย downpipe สามนิ้ว
ครับผม
หลัง downpipe มาก็สองนิ้วครึ่งครับ
ครับผมอ๋อคือทั้งเส้นเลยถูกไหม
ออก ทั้งเส้นเลยออก
downpipe กลางแล้วก็ปลายนั้นเพื่อนตั้งแต่ downpipe ก็สามนิ้วแล้วก็กลางก็ สองจุดห้า ปลายก็ สองจุดห้า นะครับนี่
ใช่ครับ
ต่อไปอ่ะพี่ขอถามตัวไอตัวกรอบทะเบียนหน่อย เอ เอ็ม จี คาร์บอนนี้แพงไหม
นี่จำไม่ได้สิพ่อเป็นคนซื้อ
ก็น่าจะ สองพัน ขึ้นปะ
น่าจะใกล้ๆประมาณนั้นแถวๆนั้นใช่
ประมาณนั้นโอเคสวยมากเพื่อนกรอบป้ายทะเบียนเป็น เอ เอ็ม จี คาร์บอนนะครับต่อไปอ่ะก็มีตัวตุดเป็ดเนาะ
เป็นเป็นสปอยเลอร์
ครับผมก็เป็นคาร์บอนเหมือนเดิมนั้นเพื่อน
จำไม่ได้แล้วเขาเรียกทรงอะไรอันนี้
ครับผมอันนี้อยู่เท่าไหร่เอ่ยตัว ducktail
ก็อยู่ประมาณหมื่นกลางๆครับ
ประมาณหมื่นกลางๆโอเคพวกโลโก้ต่างๆเราก็
ครับ
diff ถูกไหมเน็ต
เป็น diff หมดเลยครับนี่ก็ diff
diff หมดเลย
นี่ก็ diff นี่ก็ diff
โอเคครับผม
หมดเลย
อ่าประมาณนี้เดี๋ยวพี่ขอดูภายในห้องคนขับนิดนึง
ได้เลยครับ
อ่าเพื่อนเดี๋ยวเรามาชมห้องคนขับนิดนึงนะว่าจะมีทำอะไรบ้าง
มา
อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูภายในแผงประตูสิบเก้า ยี่สิบเหมือนกันเลยไหม
แผงประตูจะคล้ายๆกันครับตัวนี้จะได้ใหม่กว่า
ครับผม ดำได้แดงเนาะ
นิดนึงใช่ครับทำได้แดง
ดำได้แดงครับผมตรง scuff plate ก็ เอ เอ็ม จี อ่ะประมาณนี้นั่นเพื่อนนี่ เอ เอ็ม จี นะครับ ที่แตกต่างก็น่าจะเป็นพวงมาลัยถูกไหมเน้น
หลักๆก็พวงมาลัยครับเจนพวงมาลัยคนละทรงกันเลย
พวงมาลัย อ๋อคนละทรงเลย
อันนี้เป็น เอ เอ็ม จี แบบใหม่
ครับผมอ๋อครับผมทรงดีไซน์สวยมากเพื่อนแล้วก็เรือนไมล์ถูกไหม
แล้วก็เรือนไมล์ที่ชัดเจนที่สุด
เรือนไมล์ที่ชัดเจนเลย
เดี๋ยวต้องลองสตาร์ทมันถึงจะไอ้นี้ขึ้นมา
ได้ครับผมเรือนไมล์ก็เป็น
เป็นดิจิตอลทั้งระบบครับผมใช่เลย
ดิจิตอลเนาะตัวสิบเก้าเป็นอนาล็อกเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมแต่ว่าเบาะอะไรก็คือทรงเดิมเลยถูกป่ะ
เบาะทรงเดิมจากโรงงานอุ้ยรถตกส่วน
ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรก็คือดำด้ายแดงเนาะ
ใช่ครับ
ดำด้ายแดงอ่ะผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะเพื่อนเป็นคอนโซลคาร์บอนขาวถูกป่ะเน็ต
ใช่ครับอันนี้เป็นลายคาร์บอนสีขาวสำหรับตรงนี้ยาวขึ้นมาถึงนี่หมดเลย
ครับผม ครับผมนี่นะเพื่อนไปถ่าย ซี สี่สาม ของคนอื่นก็จะเป็นสีคาร์บอนเนาะแต่ว่าคันนี้คือเขาจะเป็นคาร์บอนขาวเลยเนาะอ่ะ หลักๆประมาณนี้ถูกไหมเน็ต
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เดี๋ยวพี่ขอดูห้องเครื่องนิดนึง
ได้เลยครับ
อันเพื่อนเดี๋ยวเรามา ชมห้องเครื่องนิดนึงเนาะว่าคันนี้จะมีทำเครื่องอะไรบ้างนะครับอ่ะ
เอ๊ะไหนว่า
อ่ะทุกคนครับมาดูเครื่องกันเลยเดิมเลยมันเป็นเครื่องกี่พันกี่แรงม้าคันนี้
เดิมเลยเป็นเพื่อนเออเป็นเครื่อง สามพัน ซีซี
ครับผม
วี หก สต็อกมันจะอยู่
วี หก
จากโรงงานเขาเคลมมาสามร้อยเก้าสิบม้า
สามร้อยเก้าสิบม้า
แต่เป็นม้าเครื่อง
ครับผม
ทีนี้พอไป test dyno จริงๆจาก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มีเกมออนไลน์มาใหม่มาแรงให้เพื่อนลองเล่นอีกนะครับผมคิดว่าเกมนี้เพื่อนหลายคนน่าจะเคยเล่นกันแล้วแหละเป็นเกมสล็อตนะบอกเลยว่าเกมนี้คือเล่นง่ายมากที่สำคัญเลยผมย้ำเสมอนะว่าเล่นเกมทุกเกมจะต้องลงทุนให้น้อยที่สุดแต่ว่าแจ็คพอตในเกมจะต้องแตกให้มากที่สุดนะอ่ะเกมนี้ลงทุนน้อยมากแต่ว่าโบนัสคือเขาแตกเป็นหมื่นๆเลยนะเพื่อนนะอยากลองเล่นแล้วใช่ไหมไปลองเล่นกันได้นะเกมสล็อตถ้าเพื่อนอยากลองเล่นก็แนะนำให้ add ไลน์ที่ แอท หนึ่งสองสาม แอล ไอ วี อี เอส นะครับย้ำว่า แอท หนึ่งสองสาม แอล ไอ วี อี แล้วก็ S นะครับถ้าเพื่อนบอกว่ามาจากช่อง Ball VCK ก็ได้นะทางแอดมินเขามีพวกโปรโมชั่นหรือว่าโบนัสแลกเข้าให้เพื่อนได้เลยนะสำหรับสมาชิกเข้าใหม่นั้นเพื่อนเอาฝากไปด้วยเนาะเกมสล็อตครับผม
สามร้อยเก้าสิบมันจะเหลือประมาณสามร้อยสามสิบสามร้อยยี่สิบประมาณนี้
อ๋อครับผมมาลงพื้นถูกไหม
เป็นม้าลงพื้นใช่
มาลงพื้นครับผมแล้วคันนี้เรามีทำอะไรบ้างเอ่ยห้องเครื่อง
ก็ มีแค่เปลี่ยนกรองอากาศของ เอ็ม เอส ที ครับผม
เอ็ม เอส ที เอ้ยไม่ค่อยได้ยินนะเป็นเป็นยังไงตัวนี้ เอ็ม เอสที
อืมจากเดิมผมเคยใส่ของ บี เอ็ม คันที่แล้วอยู่นะ
ครับผม
พอมาคันนี้ก็เลยใส่ของเดิมเพราะว่ารู้สึกมันวิ่งดีขึ้น
ครับผม ราคาแรงไหม
สองหมื่นกลางๆปลายๆนะผมจำไม่ได้แล้ว
ครับผมก็คือเขามาตัวตัวครอบเลยถูกไหม
จะมาตัวครอบเลยแล้วเขาติดตั้งให้พร้อมเลยครับ
อ๋อเป็นท่ออะไรมาหมดเลยเนาะ
ใช่สามหมื่นมั้งผมไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว
โอ้ สามหมื่น โอเคครับผมอ่ะแล้วต่อไปเรามีทำอะไรเอ่ยห้องเครื่อง
ก็ จูน stage สองครับผม
จูน stage สอง
จูน
ครับผมก็สี่ร้อยยี่สิบเนาะ
สี่ร้อยสิบลงพื้นครับ
สี่ร้อยยี่สิบลงพื้น
ถ้ามาเครื่องจะอยู่ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยแปดสิบประมาณนี้
โอเคครับผมอนาคตเราทำอะไรต่อบ้างเนี่ย
อืมอยากเปลี่ยนอินเตอร์นะ
จะเปลี่ยนอินเตอร์หน้าถูกไหมแล้วความร้อนเขาอยู่ยังไงมั่งเลยร้อนไหม
ใช่ครับเปลี่ยนอินเตอร์หน้า ความร้อนตอนนี้ปกติไม่มีอะไรขับได้คือซัดได้เต็มที่แต่ว่า
ปกติ ครับ
stage สองที่สมบูรณ์เนี่ยจริงๆต้องเปลี่ยนอินเตอร์ด้วย จริงมันยังสองไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ถ้าเปลี่ยนอินเตอร์สมบูรณ์แล้ว
อ๋อ ครับผม
stage สามต้องอัพเทอร์โบ
อ๋ออัพเทอร์โบครับผมอนาคตมีไปถึงนั่นไหม
ใช่ ก็ อาจจะแค่เปลี่ยนอินเตอร์น่าจบแล้วครับ
โอเคครับผมแต่ว่าเรื่องการใช้งานความร้อนอะไรก็ใช้งานทุกวันได้เนาะไม่มีปัญหา
หมดตูดแล้วครับ ก็เป็นรถที่ขับทุกวันอยู่แล้วครับนี่ซื้อมาประมาณ กี่เดือนแล้ววะประมาณสามสี่เดือนขับไปหมื่นกว่า
สามสี่เดือน
หมื่นกว่าโลแล้วอะ
ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรถูกปะ
ไม่มีปัญหาอะไรครับขับได้ทุกวันปกติ
ยังไม่มีปัญหาโอเคครับผมได้เดี๋ยวก็ให้น้องเน็ตพาลองไปนั่งสัก สามถึงสี่ เกียร์นิดนึงเนาะ
ได้ครับผมไปลองดู
ได้ครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอในรถนะเดี๋ยวให้น้องเน็ตพาไปวิ่งนิดนึงนะเพื่อนมาดูซิว่า feel สี่ร้อยยี่สิบ ม้าเจ้า ซี สี่สาม จะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวไปเตรียมรับชมเลยเพื่อนไปครับผมลุยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน ซี สี่สาม ของน้องเนทแล้วเดี๋ยวให้น้องเนทมาลองวิ่งให้ดูสักนิดหน่อยนะเพื่อนมาดูซิว่า สี่ร้อยยี่สิบ ม้าจะแรงแค่ไหนนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเตรียมไปรับชมเลยนะเพื่อนๆนะ
อันนี้เปิดแล้วใช่ไหมพี่กล้อง
ใช่ครับจัดเลยครับน้องเนท
แป๊บนึงเดี๋ยวพ้นโค้งเนี่ย
ได้เลยโอ้ทางโล่งมากทุกคนครับผม หาที่กลับจับก่อน
โอเคพร้อมครับผมสามสองหนึ่งไป
ครับผม แป๊บเดียวเพื่อนไป สองสองสามแล้วครับทุกคนไวมาก ปกติ top speed อยู่ประมาณเท่าไหร่คันนี้
อ่ามันล็อกไว้ที่สองหกสองครับ
สองหกสอง โอ้ทุกคนต้องบอกเลยว่าโช้ค เค ดับเบิลยู วี สาม คือนิ่งมากอันนี้คือเราวิ่งกันประมาณสองร้อยยืนพื้นนะคือแบบอย่างกับช่วงล่างเดิมรถโรงงานเลยอะ
อืมถนนไม่พอขับ
ตัว ซี สี่สาม นี้มันมีทั้งหมดกี่เกียร์เนี่ย
มีทั้งหมดเก้าเกียร์ครับ
เก้าเกียร์ ผมเมื่อกี้ก็ลากมาถึงเก้าเกียร์แล้วนะเพื่อน
เริ่มเยอะแล้วครับพี่
โอเคครับผม มี backfire ด้วยเพื่อน
อุ้ยน่าจะลากได้
สองร้อยหกสิบสี่ครับทุกคน
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้แรงมากเพื่อนอนาคตมีจูน stage สามไหม
ไม่แน่ จริงๆ เมื่อกี้ยังอั้นคันเร่งไว้นิดนึง
ครับผม
พอดีแล้วมันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่สองไม่อยากเข็นมาก
ครับผมโอเควันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมเน็ต
ก็น่าจะประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้วันนี้ขอบคุณมากที่รีวิวแล้วก็พามาลองนั่งนิดนึงขอบมากครับเนสสวัสดีครับ
ครับ ไม่ไม่ดราม่านะครับ
ครับผมกรณีนั้นเพื่อนวันนี้ก็ลองพามานั่งเจ้า ซี สี่สาม stage สองนะครับบอกเลยว่าเมื่อกี้ก็เกียร์เก้านั้นเพื่อนก็สองร้อยหกสิบสี่นั้นเพื่อนเราไปจับดูแล้วกันว่าไปถึงสองร้อยใช้เวลากี่วินะครับก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็คอมเมนต์มาเยอะหรือว่ากดไลค์กดแชร์ด้วยหรือว่าเพื่อนๆที่ใครขับรถซิ่งอยู่อยากจะมาถ่ายคลิปกับผมก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ Facebook ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วผมบ๊ายบาย